สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์ อนงค์วรรณพันธ์นะครับ เลขที่หนึ่งมห้าทับสอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนนท์จันเจิ้งมห้าทับสองเลขที่แปดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิชยาพร เหล่ากสิกร เลขมห้าทับสองเลขที่สิบสองค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายสุภโชคธนากรธำรงมห้าทับสองเลขที่สิบสามครับ
ก็วันนี้เราจะมาไปสำรวจชุมชนนะคะ ชาวสยามว่าเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงบ้างค่ะ สวัสดีนะคะ พวกหนูมาจากโรงเรียนฐานปัญญาค่ะ มาสัมภาษณ์ส่งงานอาจารย์ค่ะสัมภาษณ์สำรวจชุมชนฐานปัญญาค่ะ
โรงเรียนอะไรนะ อ่า
แล้วก็คุณลุงชื่ออะไรเหรอคะ
สวัสดิ์กล้าทนจ้า
คุณลุงทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วเหรอคะ
เพิ่งได้ปีเดียวเอง
อ๋อค่ะ แล้วปกติที่นี่คนมาบ่อยไหมคะ แบบมาเยอะ
มาเยอะครับเยอะ
จะมาเยอะช่วงไหนเหรอคะ
ถ้าเยอะสุดก็เป็นวันศุกร์วันธรรมดานี่ครับเยอะ
แล้วก็ทำงานที่นี่ปกติแบบเจอปัญหาอะไรไหมคะ แบบเด็กเกเรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กส่วนมากมาใหม่ๆอยู่ชั้นเก้านะก็จะมีส่วนมากก็จะจะมีแค่เด็กเข้าห้องน้ำคนพิการด้วยกันแล้วก็ดูดบุหรี่ในห้องน้ำแค่นี้ปัญหา
แล้วก็ข้อดีของที่นี่นี่คือมีอะไรบ้างเหรอคะ
ข้อดีเลยก็มันเป็นตึกผ่านเนาะตึกมันอยู่สุดไอทางผ่านใครๆก็แวะมาแล้วเยี่ยมชมตึกแค่นั้นได้
แล้วก็อยากให้ที่นี่พัฒนาอะไรขึ้นอีกไหมคะ แบบให้ดีขึ้นอีก
เขาก็ทำของเขาดีอยู่นะ
ก็คือไม่อยากให้พัฒนาแล้วใช่ไหมคะ
ก็อยากให้พัฒนาอยู่แต่เขาพื้นที่เขาแค่นี้คงไม่ได้พัฒนาแล้วมั้ง
ก็คือแบบนี้โอเคแล้ว
ครับโอเคแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนฐานปัญญาค่ะ มาทำงานถ่ายวิดีโอสำรวจชุมชนค่ะ ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วเหรอคะ
ปีกว่าแล้ว ปี เกือบ สอง ปีแล้วจ้ะ
ปกติที่นี่คนมาเยอะไหมคะ
ก็เป็นช่วง ๆ เยอะเป็นช่วง ๆ จ้ะ
แล้วที่นี่ทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างเหรอคะแบบว่าเหนื่อยไหมคะ
ก็ไม่เหนื่อยมาก ทำแบบเราทำเสร็จแล้วก็เสร็จเลย ทำแค่ครึ่งวันค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ทำงานที่นี่มีปัญหาอะไรไหมคะแบบว่ามีลูกค้าที่แบบว่าแบบ
ไม่ไม่มีอะไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ ข้อดีของชุมชนคืออะไรเหรอคะ
ข้อดีเหรอที่เนี่ยเหรอ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นที่แบบชุมชนเป็น คนไปมากันเยอะอะที่เนี่ยมันสะดวกสบาย
ค่ะ
มันไปได้หลายที่
อ๋อแล้วอยากให้ชุมชนพัฒนาอะไรไหมอีกอีกไหมคะ
พัฒนาเหรอ ก็อยากป้ายรถเมล์มั้งไม่มีที่นั่ง
อ๋อ
ยืนกันแล้วก็แบบมันไม่ค่อยสะอาด
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอ่าสัมภาษณ์นะครับเอ่อขอสอบถามชื่อหน่อยได้ไหมครับ
ชื่อจริงชื่อเล่น
อ่าชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อเล่นชื่อบอลครับผม
ครับ อ่าพี่บอลนะครับทำงานเอ่อตรงนี้มากี่ปีแล้วเหรอครับ
ขายของมาตรงนี้ก็ สามปีสี่ปีแล้วครับ
แถวนี้เนี่ยถือว่าแบบขายดีไหมครับ
ก็ช่วงนี้ก็เงียบอยู่ครับ ช่วงนี้เงียบคนก็น้อยลงครับ
เอ่อแล้วปกติเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนมาที่นี่แบบเยอะไหมครับแบบคนพลุกพล่านไหมแถวนี้
ก็ไม่มีครับ มีห่างๆครับผม มีไม่ค่อยเยอะ
โอเคครับ
ครับ
อ่าการทำงานที่นี่เนี่ยเอ่อมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่ ค่อยมีนะครับ
อ่า ข้อดีของชุมชนแถวเนี้ยครับหรือข้อเสียเนี่ยพี่ว่ามันมีอะไรบ้างครับ ข้อดีข้อเสีย ในพื้นที่แถวๆเนี้ยครับ
โอ้บางที่ก็ เทพกิจมาก็เดินไล่เหมือนกันครับ โดนไล่โดนอะไรเหมือนกัน
แล้วในเรื่องของข้อดีล่ะครับมีมีไหมครับมี อะ ในเรื่องของข้อดีอะมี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 แบบบ้างไหมครับ
อ๋อพอดีตรงนี้ก็ ขายของแบบตรงนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรครับ
โอเคครับ
ครับ
เอ่อ เอ่อแล้วอยากให้พัฒนาอะไรบ้างไหมครับในพื้นที่แถวนี้อะครับ อยากให้พัฒนาอะไรขึ้นบ้างไหม
อ๋อ
อาจจะเรื่องแบบว่าความปลอดภัยของคนอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
อ๋อ ก็มันก็ไม่ <laughs> อันนี้นะพี่
ครับ
<laughs> ครับ
โอเคโอเค
นะครับ เอ่อสวัสดีครับวันนี้ผม สุภโชคธนากรธำรงครับวันนี้ อยู่อยู่กับพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อพิษค่ะ
อ๋อพี่พิษนะครับ
ค่ะ
โอเคครับเอ่อ ปกเอ่อทำงานที่นี่มันกี่ปีแล้วเหรอครับ
ทำงานที่นี่ถ้าพี่ทำงานประจำพี่เพิ่งทำงานประมาณสี่เดือนแต่ก่อนหน้านี้พี่ทำพาร์ทไทม์อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วแหละสามสี่ปีได้ใช่
ครับผม แล้วปกติทุกวันที่มาแบบมาทำงานที่เนี่ยคนเยอะไหมครับ
คนเยอะไหม คือก่อนประมาณสองปีที่แล้วอ่ะพี่ว่าคนเยอะมากนะ เพราะว่าใช่แบบมีต่างชาติเข้ามาซื้อมาจับจ่ายใช้สอย แต่เดี๋ยวนี้อะปัจจุบันก็คือเหมือนกับว่าหลังโควิดใช่ไหม เออหลังโควิดมันก็มีเพิ่มมานิดนึงแต่ว่ามันก็ แต่ถ้าช่วงช่วงช่วงตอนนี้เลยนะก็คือลูกค้ามันเริ่มหายไปอ่ะ ใช่ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็คือจะมาดูมาเที่ยวแต่ว่าไม่ค่อยอะไรนะเขาเรียกว่าไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ใช่
เป็นพวกนักนักท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติเลย
ครับผม
โอ้
ก็
โอเค
การการทำงานที่นี่จะไม่ไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าลูกค้าไม่เยอะ
อ่ะตัดกัน ใช่มันปกติมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราทำงานบริการพวกนี้ไงใช่เราไม่ได้ใช้แรงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราใช้แบบการพูดอ่าการให้บริการในแบบ การให้บริการทางการพูดของเรามากกว่าใช่
อืมแล้ว
อืม
ที่เนี่ยแบบมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับแบบที่แบบคิดว่าเป็นปัญหาในการทำงานอยู่ที่นี่อะ
ปัญหาในการทำงานเหรอ
แบบมีเด็กมาดูแล้วไม่ซื้อแล้วแบบก่อความวุ่นวายอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อ๋อสลูกค้าใช่ไหม
ครับผม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจ้ะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ใช่เพราะว่าอาจจะด้วยลูกค้าต่างชาติซะด้วยอืมก็เลยแบบเราแบบบริการง่ายใช่ลูกค้าต่างชาติส่วนใหญ่เลยก็คือบริการง่ายมากอืม
แล้วข้อสุดท้ายครับที่นี่คิดว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับแถวนี้
แถวนี้หรือว่าห้างนี้
แบบ อ่าแถวแถวบริเวณที่พี่ขายอยู่ที่พี่เห็นเห็นมา
ข้อดีข้อเสียเหรอ พี่ว่า ข้อดี ไม่ข้อดีเหรอ ข้อดีเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เอาใหม่นะหนู
อาจจะแบบคนมาเยอะอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ข้อดี อ๋ อ ข้อดีส่วนใหญ่ อะไรอ่ะมันการทำงานของพี่เหรอก็คือพี่ว่ามันแบบ มันชิลดีใช่ข้อดีเลยนะถ้าเป็นถ้าเฉพาะห้างเนี้ยพี่ว่าก็คือมันไม่ได้เขาเรียกว่าเขาให้ความอิสระมากกว่ากว่าห้างอื่นๆเลยถ้าเป็นห้างนี้นะใช่ใช่เขาให้ความอิสระกับพนักงานแต่ถ้าเป็นข้อเสียพี่ว่าห้างเนี้ยมันเหมือนกับว่าลูกค้าเขามาจากอ่าอะไรนะ
อ่าครับผม
เอ็ม บี เค ใช่ไหม
อืมครับผม
อ่าส่วนใช่แล้วแบบลูกค้าเขาชอบถามว่า ของในห้างเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นของแท้ไหมอ่าใช่ข้อเสียตรงนี้แหละเพราะว่าเราอยู่ติดกับ ห้างอ่าห้างอันนั้นน่ะ
อืมแปลว่าพี่ขายของแท้
อืมใช่ ใช่ส่วนใหญ่ใช่ห้างเนี้ยก็คือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผมนะครับ
<laughs> ใช่จ้ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การดำเนินงานนะคะ หนูก็จะเป็นฝ่ายในการสัมภาษณ์ พวกเราทุกคนช่วยกันสัมภาษณ์หมดเลยค่ะสี่คน แล้วก็จะสลับกันไปในการถือกล้องมั่ง ถือไมค์ให้คนสัมภาษณ์ได้พูดมั่งค่ะ
ใช่
แล้วก็ในส่วนของอุปสรรคในการดำเนินงานนะคะ ก็จะมีการไม่กล้าเข้าไปสัมภาษณ์มั่ง การเตรียมตัวหน้างาน แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นก็เยอะด้วย
ใช่
แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์ในอาคาร เพราะว่าบางที่เขาไม่ให้สัมภาษณ์ในอาคาร อะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่
แล้วก็สิ่งรบกวนเสียงรถบางทีหนูก็ไปสัมภาษณ์ตรงแถวแถว
รอบอาคารริมถนน
ริม รอบอาคารริมถนนอะไรประมาณนี้ค่ะแบบแม่ค้า อะไรพวกนี้ก็เลยจะมีการเสียงรบกวนมั่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ส่วนของวิธีการแก้ปัญหาอุปสรรคที่เราเจอนะคะ ตอนที่เราไปสัมภาษณ์ ในสยาม การไม่กล้าเข้าไปสัมภาษณ์ วิธีที่เราแก้ปัญหาโดยการให้กำลังใจกันและกัน เอ่อการเตรียมตัวหน้างานนะคะ แก้ปัญหาโดยการที่เรายืนคุยกันให้รู้เรื่องรู้เรื่องก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์ แล้วก็แบ่งหน้าที่อะไรให้เรียบร้อย
ใช่ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมตัวกันมาก่อนเลย
เหมือนตอนนี้ครับ
ใช่ครับ เราเอ่อค่อนข้างที่จะงานเร่งนิดหนึ่ง
มี ผิดพลาดนิดนึงก็ต้องแบบ
ใช่ครับ
ค่ะ
มีการแบ่งหน้าที่กันก่อนนะคะอันนี้เป็น
ใช่ แต่สุดท้ายเนี่ยการแบ่งหน้าที่ของเราเนี่ยก็ออกมาได้อย่างลงตัวเพราะว่าเรานี่เป็นทีมที่ดีมาก
ใช่เรา ใช่เราก็จะนำไปปรับ
ทีมที่ perfect
ๆใช่
แก้ไขในงานต่อๆไปแล้วก็งานนี้ด้วยนะคะเราก็จะแก้ไขปัญหาให้ดีมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ใน
แล้วก็
ไปได้เลย
ในส่วนของปัญหาฝุ่นนะคะ ก็เราจะใส่แมส ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่
เพราะว่าในตอนที่เราทำงานเนี่ยฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็เราจะลดการใช้รถยนต์ แล้วก็ไปนั่งรถไฟฟ้าแทนค่ะ
ใช่และ
ใช่ครับ
เพราะมันฟรีครับ
ใช่ช่วงนั้นก็จะเป็นการรถไฟฟ้าฟรีพอดีไม่รู้กี่วันประมาณ
ใช่
เจ็ดวัน
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งครับใช่
เจ็ดวันใช่ค่ะนั่งรอบกรุงรอบกรุงเทพ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอสไปได้ค่ะ
มึงไปสยามมึงนั่งรอบบุญเลยเนี่ย
วน
แล้วก็ในส่วนของปัญหาการที่ไม่ให้สัมภาษณ์ในอาคารนะคะ เราก็จะแก้ปัญหาโดยการไปสัมภาษณ์นอกตึกแทนค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางกฎของสยามสแควร์หรือเปล่าที่เราไป
ใช
อาจจะอืม
่
ใช่ครับ เพราะว่าทางพี่รปภเนี่ยเขาบอกมาว่า คือไม่ให้มีการเอ่อสัมภาษณ์กันภายในอาคารใช่ไหมครับอืม
ในอาคาร
แล้วก็จะพยายามหลีกเลี่ยง
ใช่ครับ เพื่อไม่ให้ผิดกฎของที่ที่เราไปนั่นเอง
ใช่ส่วนถ้าเกิดที่ไหนเขาให้เราถ่ายเราก็จะไปถ่ายค่ะ
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่เราเขาก็จะให้ถ่ายกันข้างนอกอย่างที่เราเห็นกันใน TikTok อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะถ่ายกันข้างนอกทางเดินอะไรอย่างงี้ street ทางถนนทางรอบๆของสยามอะค่ะจะไม่ค่อยเห็นถ่ายกันในแบบ
อืม ใช่ค่ะ
อาคาร
อืม
อาคารก็จะมี
เท่าไหร่
ใช่
แค่พวกเราที่จะไปถ่ายเขาก็เลยอาจจะไม่อนุญาต
ใช่ครับ
แล้วก็ในเรื่องของสิ่งรบกวนนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเสียงรถยนต์นะคะ ก็คือตอนที่เราไปสัมภาษณ์ข้างถนน เรา ก็จะมีแบบว่า
อาจจะมีเสียงรบกวนในคลิปวิดีโอบ้าง เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะ
ใช่
เอ่อ
ติดถนน
ใช
แล้ว
่
ใช่
ก็แก้ปัญหาโดยการถือไมค์แทน ก็คือแบบว่าแบบว่าจะได้ยินเสียง
ใช่ครับ
แบบว่าคนพูดใช่ชัดเจน
คนที่เราสัมภาษณ์แล้วก็คนที่สัมภาษณ์เนี่ยชัดเจนมากขึ้น
จะพยายามเอาไมค์เข้าไปจ่อปากคนที่เราสัมภาษณ์ให้เยอะมากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันจะมีเสียงบีบแตรเสียงแบบรถยนต์เร่งเครื่องกันอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะช่วงแถวนั้น
ใช่ครับ เสียงคนรอบข้างที่อยู่
ใช่เสียงคนเดินเสียงคนวิ่ง
ด้วยอะไรอย่างนี้
เสียงคนคุยกันเยอะแยะมากค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าสยามเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุมชนที่คนค่อนข้างที่จะพลุกพล่าน
พลุกพล่านแล้วก็เยอะมากค่ะช่วงแล้วช่วงนั้นเป็น บี ที เอส ฟรีมันก็เลยจะเยอะเป็น
ใช
คน
่
พิเศษ
ค่อนข้างจะเยอะ
ใช่
แล้วก็ผลการดำเนินงานนะคะ ก็คืออย่างข้างต้นที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็ทำงานราบรื่นดีค่ะ ปัญหาที่พบเจอก็อุปสรรคอะไรต่างๆ ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ พวกเราสามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมดที่เราเจอเลย
ใช่ไม่ว่าจะอุปสรรคเล็กใหญ่แค่ไหนเราก็จะช่วยกันให้มากที่สุดค่ะ
ใช่
ครับ ในเรื่องของข้อเสนอแนะของพวกเราที่มีต่อผลงานชิ้นนี้นะครับ เอ่อ พวกเราเนี่ยก็พึงพอใจนะครับในผลงานที่พวกเราเนี่ยได้ไปทำกันมาในการ อ่า ถ่ายคลิปวิดีโอสำรวจชุมชนที่สยามนะครับ
ใช่
พวกเราเนี่ยก็ตั้งใจทำกันมากๆ
แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยค่ะ เช่นแบบการที่เราไปสัมภาษณ์คนแปลกหน้าเราไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะปกติจะเห็นแบบในคลิปใน
อืม
TikTok ใน YouTube ที่เขาไปสัมภาษณ์คนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพิ่งเคยทำงานแบบนี้ครั้งแรกด้วยค่ะ ก็เลยเป็นการเปิดประสบการณ์แล้วก็เป็นการลองอะไรใหม่ๆมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ถือว่าดีนะครับใน
ใช่ทำให้เรากล้ามากขึ้นในการทำ
ใช่
และเราได้
อะไรหลายๆอย่าง
เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น
ใช่
ใช่ครับ ในการฝึกวางแผนฝึกอะไรไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ส่วนในเรื่องของว่าอยากปรับแก้หรือไปแก้ไขตรงไหนไหม อันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้มีการวางแผนที่ดีมากก่อนหน้านี้ครับ ในการไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อาจจะอยากกลับไปวางแผนอะไรต่างๆให้มันดีกว่านี้ก่อนนะครับ ผลงานเนี่ยมันจะได้ออกมาแบบราบรื่นแบบไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วเราติดปัญหากันเรื่องที่ว่าถ่ายคนมาไม่พอกับเวลาที่เราจะต้องส่งด้วยค่ะ
ประมาณนี้ อืม
มันก็เลยติดปัญหาเรื่องนี้เลยอยากกลับไปแก้ไข
ใช่ครับ
ถ้ามันพอเราจะไม่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้พูดถูก
อ่า ในส่วนของประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ของผลงานชิ้นนี้เนี่ย เอ้ย พูดไปแล้วนี่หว่า พูดไปแล้ว
ยัง ยัง
อืม
ประโยชน์ยังไม่พูดเมื่อกี้พูดข้างหลังแล้ว
ครับ ในส่วนของประโยชน์ที่ได้รับนะครับ จากงานชิ้นนี้เนี่ย คือพวกเราเนี่ยก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ไปเจอมาประสบการณ์ต่างๆเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้ในการ เอ่อ คุย communicate กับคนเนี่ยได้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเป็นงานที่ ทำให้เราเนี่ยได้ ไปเจอสิ่งใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วก็ได้รู้สภาพความเป็นอยู่ความ
ความเป็นมา
วิถีชีวิตความอยู่อาสั่ย
ใช ครับใช่ แล้วก็แบบการค้าขายการทำงานของคนในพื้นที่เนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จากที่เราไม่เคยแบบสังเกตหรือว่าไม่เคยอะไรเลยเราไปเราก็เดินเที่ยวของเราเฉยๆไปกินไปเที่ยวไปซื้อของเราไม่เคยสังเกตอะไรพวกนี้เลย
ใช่ครับ
เลยทำให้เราได้สังเกตมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนสรุปการสำรวจชุมชนคนในสยามนะครับ ก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน เช่น ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นวิถีชีวิตที่เร่งรีบ แล้วก็สะดวกเน้นสะดวกเพราะว่ามีความใกล้ บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที นะครับผม ใช้เวลาในการ เที่ยวท่องเที่ยวหรือเรียนไปที่ไหนต่อที่ไหนได้แบบสะดวกกว่าคนอื่นๆ มีความคึกคักการช้อปปิ้งและการสังสรรค์ เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวของพวกนักนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศ แล้วก็ส่วนใหญ่พวกผู้คนที่มาจากต่างจังหวัดก็จะมารวมกันตรงนี้
อืม
จะเป็นแหล่งรวมของร้านอาหารและคาเฟ่หลายๆ แบรนด์หลาย ๆ สถานที่นะครับผม แล้วก็จะเป็นที่ที่ค่าครองชีพสูงที่สุดในประเทศเลย เพราะว่ามี มีนักท่องเที่ยวเยอะ ค่าครองชีพจะสูง เพราะว่ามีค่าอาหารที่แพงกว่าสถานที่อื่น และค่าที่พักค่าพื้นที่ มีความสะดวกสบายมากที่สุดในประเทศนะครับผม เพราะว่ามีเทคโนโลยีที่เข้าถึงง่าย แล้วก็ เป็นสถานที่ที่รวมผู้คนหลากหลาย
เชื้อชาติ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นที่แบบเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวใจกลางกรุงเทพเลยก็ว่าได้
ใช่ก็คือทุกประเทศทุกคนต้องมาเช็คอินที่นี่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นตะวันตกอะไรต่างๆก็คือจะมาอยู่ที่สยามก็คือจะมาเช็คอินโดยเฉพาะหอศิลป์อะไรพวกนี้ค่ะก็จะเป็นการแหล่งรวมของศิลปะของชาวไทยที่จะที่ทำเอาไว้แล้วก็มาโชว์เพื่อเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยค่ะ
ใช่ครับ ต้องจบการเสนอไหม
ค่ะ จบคลิปแล้ว ก็การสำรวจของชุมชนของเรานะคะแล้วก็การสำรวจเอ้ยสรุปสรุปต่างๆของเรานะคะก็คือขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณ
สรุป
ขอบคุณครั
ค่ะ
บ